สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเราเปิดตัว Channel ของ Fish Channel เป็นวันแรกนะคะ เรียกได้ว่าใครที่มีความสนใจเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาตั้งแต่กำเนิดจนถึงการเจ็บการป่วยทุกๆอย่างวันนี้ค่ะ ในส่วนของ Fish Channel จะบอกคุณผู้ชมตั้งแต่ หนึ่งถึงร้อยเลย แต่ขอออกตัวก่อนว่าวันนี้แนนค่ะ เป็นพิธีกรแต่ว่าไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับปลาแทบจะบอกได้ว่า ไม่มีเลยก็ว่าได้ แต่ทำไมเป็นพิธีกรได้ เพราะว่าแนนเป็นคนรุ่นใหม่คนหนึ่งที่อยากจะมีความรู้เรื่องของการเลี้ยงปลากำลังจะซื้อบ้านค่ะ แล้วก็ได้ข่าวว่าถ้าเวลามีบ้านเนี่ยแล้วมีสัตว์เลี้ยงที่นำโชคนำสิริมงคลเข้ามาสู่บ้าน จะเป็นเรื่องดีทำมาค้าขายขึ้น ก็เลยคิดว่านี่แหละเป็นโอกาสครั้งสำคัญของแนนที่จะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับปลา แต่ในเมื่อจะเรียนรู้แล้วเนี่ยก็อยากจะมีเพื่อนๆมาร่วมเรียนรู้ด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยเปิดที่นี่ขึ้นมาค่ะ Fish Channel ซึ่งคนที่ดูอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะ search ใน YouTube นะคะ search หาคำว่า Fish Channel search หาชื่อรายการที่ชื่อว่า Wish with Fish นะคะ อาจจะแบบว่าฟังยากๆหน่อยนี่ซ้อมมาสามวันสามคืน เพราะว่ามันแบบมันใกล้เคียงก็มันคล้ายกันมาก ความหมายของคำนี้ก็คือ wish ตัวแรกแปลว่าความหวัง with ตัวที่สองคือกับหรือว่าด้วยใช่ปะแล้วก็ fish ตัวหลังเนี่ยแน่นอนแปลว่าปลาสามคำนี้รวมกันแปลว่าความหวังของปลา คุณผู้ชมจะบอกว่าคืออะไรความหวังของปลา จริงๆแล้วมันมีกิมมิคที่มากกว่านั้นค่ะ เพราะว่าแนนทำรายการนี้คนเดียวไม่ได้อย่างแน่นอน ต้องมีคนที่มีความรู้เรื่องนี้มาอยู่กับแนนด้วย คนคนนี้เขาชื่อว่าวิทย์ค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อรายการ Wish เอ่อ with Fish นะคะ คุณผู้ชมอาจจะแบบฟังยากนิดนึง แต่ว่ารับรองว่าคุณผู้ชมต้องได้ความรู้จากรายการนี้แบบครบถ้วนอย่างแน่นอน อย่าให้เสียเวลาค่ะ เราเปิดตัวพี่วิทย์เลยดีกว่าว่าหน้าตาเป็นอย่างไร และทำไมเนี่ยต้องทำพิธีกรคู่กับคนคนนี้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแนน
เอาละค่ะสวัสดีค่ะ เอาเปิดตัวนะคะ นี่พี่วิทย์นะคะ ชื่อจริงชื่อพี่สุวิทย์
ครับผม
ก็เลยเป็นที่มาของชื่อรายการที่ยากมาก แล้วน้องครีเอทีฟคิดมานั้นแบบโกรธมากอะเปลี่ยนชื่อรายการได้ไหม
ใช่ <laughs> โอ
เพราะว่ามัน้พูดยากมากไม่เชื่อพี่วิทย์ลองพูดดู ชื่อรายการคืออะไรคะ
วิทวิทฟิช
แหม
อ่า
พูดได้ โอเค รายการเรานะคะ Wish Wish Fish เนี่ยเออเกี่ยวข้องกับเรื่องของปลา เพราะฉะนั้นเราจึงเปิดตัวผู้ที่เรียกว่าเป็นกูรูทางด้านปลาอันดับต้นๆของเมืองไทย
<laughs> ครับ ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของปลามังกร
ก่อน
เพราะว่าที่นี่เนี่ยที่เรามาเป็นบ้านของพี่วิทย์
ครับผม
บอกแล้วเดี๋ยวจะมีใครปีนมาไหมไม่เป็นไรเนาะไม่บอกสถานที่ใช่ไหม
ไม่ได้ได้ครับ <laughs> ปีนได้ครับเต็มที่
ปีนได้เหรอคะ ปีนได้ค่ะ เต็มที่ด้วย อันนี้คือเป็นฟาร์มปลามังกร
<laughs> ครับผม
ซึ่งอยู่ในบ้านของพี่วิทย์เลย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่วันนี้ดูอยู่ เราขออนุญาตเริ่มต้นรายการด้วยปลามังกร
มังกร
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าเราสองคนไม่ได้พูดแค่เรื่องของปลามังกรเท่านั้น
ครับ มังกร ใช่
เราจะพูดทุกเรื่อง
ครับก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องปลาทั่วไปเช่นเออเช่นปลาที่
อืม ค่ะ
ประเภทปลามังกรที่ให้โชคลาภ
อ่าฮะอันตัวเด่น
อะไรบาง หรือเป็นปลาคาร์ฟ
อือฮึ
อาจจะเป็นปลากัดด้วยอะไรเงี้ยหลายๆปลา
หลายๆปลาอาจจะลงลึกจนไปถึงถ้ามีผู้สนับสนุนรายการดูอยู่นะคะ
ครับผม
อยากให้มีปลาอื่นๆเยอะแยะมากมายก็
ครับ
support เข้ามา เราสองคนจะตั้งใจแล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดเนาะ
ครับ ครับ
ให้ใครหลายคนที่ทั้งมีความรู้อยู่แล้ว
ใช่
หรือว่าไม่มีความรู้เรื่องปลาเลยก็สามารถดูรายการเราแล้วเข้าใจได้
ครับ ใช่ครับผม
เอาเป็นว่าเราเป็นตัวแทนของสองเจนสองเจน
อ่าสองเจน
ไม่ใช่สองเจนหมายถึงว่าเป็นตัวแทนของสองกลุ่มละกันกลุ่มที่อยู่กับปลารู้จักเรื่องปลาดีอยู่แล้ว
<laughs> ครับผม
กับตัวนายเองเป็นตัวแทนของคนที่ไม่รู้จักเรื่องของปลาเลยก็คือ
เอาเลยครับผม
รู้จักแค่ชื่อ หรืออาจจะเป็นแบบสมัยใหม่นึงคือรู้จักผ่านจาก Google ถ้าอยากรู้ชื่อปลาอะไรเนี่ยก็
ใช่
search Google แต่ไม่เคยรู้เลยว่าวิธีการเลี้ยงดูมันคืออะไร
ก็ เลี้ยง ครับใช่
จริงๆแล้วปลาเป็นวิธีการเลี้ยงดูที่ต้องบอกว่าแตกต่างจากสัตว์อื่นนะ
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าปลาเนี่ย
นะคะ
อาจจะไม่เหมือนสัตว์เลี้ยงอย่างอื่นก็คือเขาจะอยู่ในที่เฉพาะของเขา
อ่าอยู่ในที่ของเขาเลย
เอ่อเราต้องมีแท้งต้องมีน้ำต้องมีง่ายอย่างเช่นสุนัขเนี่ยอาจจะวิ่งเล่นอะไรได้
ค่ะ อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า
ครับคราวนี้ปลาเนี่ยเลี้ยงเนี่ยก็หัวใจหลักก็คือน้ำต้องดี
อืม น้ำดีแต่น้ำดีของแต่ละปลามันมันมันน่าจะไม่เหมือนกันนะ
ใช่ ก็ถ้าเป็นปลาน้ำจืดเนี่ยที่น้ำดีเนี่ยหมายความว่า พี เอช ต้องต่ำกว่าเจ็ด
โหลึกอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ คือถ้าถ้า พี เอช ต่ำกว่าเจ็ดเนี่ยถือว่าน้ำเป็นกรด
อ๋อ
ก็จะเลี้ยงปลาน้ำจืดทุกชนิด
อ๋ออ่าฮะ
ได้ค่อนข้างจะดี เช่น การกินอาหารดีสีสันสวยงาม
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็ สามารถ เพาะพันธุ์ได้
โอเค
อ่าครับ
ดูสิคะแค่เรื่องของน้ำเนี่ยก็ถ้าเลี้ยงแบบจริงจังคุณก็ควรจะต้องรู้เรื่องพวกนี้เพราะว่า
ครับ ครับ
ทุกสัตว์เขามีชีวิต
ใช่ครับ
เราเลี้ยงเขาก็หนึ่งชีวิต มันก็เท่ากับเราเนี่ยแหละหนึ่งชีวิตเท่ากัน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นต้องเลี้ยงดูให้ดีถ้าคิดจะเป็นเจ้าของจะเลี้ยงเขาแล้ว
เป็นเรา ใช่
นะคะ ร้อนนะพี่วิทย์บ้านพี่วิทย์แบบกว้างใหญ่เดี๋ยวย้ายที่ดีกว่าค่ะ
ละ
ไปนั่งคุยมุมสบายๆเหมือนบ้านตัวเองบ้าง
อ่ายินดีเลยฮะเชิญเลยครับ
นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวไปนั่งที่บ้านแนเลยค่ะเอ้ยบ้านพี่วิทย์นะคะ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวไปนั่งแนนดักได้ตรงข้างนอกอะที่มันเย็นๆได้ไหมได้ไหม
<laughs> ตรงศาลาไหม ได้ครับยินดีครับ
นะคะ อ่ะเดี๋ยวไปนั่งคุยข้างนอกค่ะ แล้วก็วันนี้เน้นเรื่องราวของปลามังกรเป็นหลักก่อนละกัน
ได้ครับยินดีครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวเชิญเจ้าของบ้านนำไปเลยค่ะ
ครับผมเชิญครับคุณแมน ตัวเมียออกไข่ แล้วตัวผู้ก็ฉีดน้ำเชื้อ แล้วก็ตัวผู้ก็เป็นตัวเก็บไข่ แล้วขึ้นมาอบในปากแล้วเลี้ยงแล้วเลี้ยงไข่อยู่ประมาณยี่สิบกว่าวันเราก็ไปเปิด ไปเปิดปากเขาคือเอาไข่ขึ้นมาอนุบาลข้างบนอีกทีหนึ่ง